ก็นั่งได้เลยครับ ครับก็ขอ
กัณฑ์ที่ 5 ชูชก คนแก่ผู้แบกกิเลส ออกเดินทางสู่แดนบารมี โดยไม่เข้าใจธรรม ในมหาชาติที่เปี่ยมด้วยการให้ความเมตตาและความเสียสละ กลับมีชายแก่คนหนึ่ง ที่ไม่ได้เดินทางด้วยศรัทธา แต่เดินทางด้วยความโลภ กัณฑ์ชูชก คือภาพสะท้อนของจิตใจที่ตรงข้ามกับพระเวสสันดรอย่างสิ้นเชิง ขณะพระโพธิสัตว์เสียสละเพื่อผู้อื่น ชูชกกลับแสวงหาเพื่อประโยชน์ตน นี่คือเรื่องราวของชายแก่ที่หลงคิดว่า ธรรมะคือของฟรี และความดีคือโอกาสในการเอาเปรียบ แต่แล้วเส้นทางที่ดูเหมือนง่าย กลับพาเขาสู่จุดเปลี่ยนแห่งกรรม รับฟังกัณฑ์นี้แล้วคุณจะเข้าใจว่า แม้จะอยู่ในแดนแห่งบุญ หากจิตยังหลงผิด ก็ไม่ต่างจากการเดินทางในความมืด หลังจากพระเวสสันดรเสด็จสู่ป่าหิมพานต์และถวายช้างปัจจัยนาคะให้แก่พราหมณ์เมืองกลิงคราช ความสงบในนครสีพีก็ถูกแทนที่ด้วยเสียงวิพากษ์ผู้คนทั้งรักทั้งแค้นในความดีของพระองค์ ที่เมืองกลิงคราช หลังจากได้ช้างมงคลมา ฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล บ้านเมืองกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง ทว่าสิ่งที่ตามมาคือความลุ่มหลงในบารมีของพระเวสสันดร ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีพราหมณ์ชรานามว่าชูชก รูปร่างผอมแห้ง ผิวหนังเหี่ยวย่น ปากเบี้ยว ตัวค่อม ดูน่าเวทนา มีนิสัยงก โลภและหลอกลวง วันหนึ่ง ขณะเขานั่งอยู่หมู่บ้าน ได้เห็นลูกสาวของเศรษฐีมีรูปโฉมงดงามคนหนึ่ง ก็เกิดกำหนัดและใช้เล่ห์กลจนได้นางมาเป็นภรรยา หญิงสาวผู้นี้แม้ไม่เต็มใจก็จำยอม ด้วยเห็นแก่ทรัพย์และความจนของครอบครัว แต่ก็มีความเย่อหยิ่งและเรียกร้องสิ่งหรูหราตลอดเวลา แม้จะอยู่กับชายแก่ผู้ไม่น่ารักใคร่ นางกลับต้องการข้าทาสบริวารมาใช้งาน เมื่อทนเสียงบ่นของภรรยาไม่ไหว ชูชกจึงหาทางที่จะได้บริวาร เขานึกถึงชื่อเสียงของพระเวสสันดรว่า ให้แม้แต่สิ่งที่ไม่มีใครกล้าให้ จึงเกิดความคิดอันน่ากลัวว่า หากเราไปขอลูกของพระเวสสันดรมาเป็นทาส ภรรยาของเราคงพอใจ ชูชกจึงเดินทางไปเฝ้าพระเจ้าสัญชัย กษัตริย์แห่งนครศรีพี และทูลขอเส้นทางไปยังป่าหิมพานต์เพื่อไปพบพระเวสสันดร พระเจ้าสัญชัยแม้จะตกใจ แต่ก็ให้ความเมตตา จัดข้าวของเสบียงและมอบผู้นำทาง ชื่อสัญชีพราหมณ์ ให้พาเขาไปยังอาสมพระเวสสันดร ระหว่างทาง ชูชกเป็นชายชรา เดินทางอย่างยากลำบาก เขากินจุ พักบ่อย หัวดื้อ และมักแสดงความไม่พอใจต่อผู้นำทางเสมอ สัญชีพราหมณ์ ผู้มีจิตเมตตา ทนลำบากจนสุดทางป่า ก่อนจะขอแยกกลับพระนคร เมื่อถึงอาสม ชูชกเห็นอาสมที่งดงามและสงบสงัด เขาประทับใจในความสะอาดและเรียบง่ายของสถานที่ พระเวสสันดรออกมาต้อนรับด้วยจิตเมตตา เมื่อทราบว่าเป็นแขกผู้เดินทางไกล ทรงจัดหาน้ำ ล้างเท้า และผลไม้เลี้ยงดูอย่างอบอุ่น หลังจากพักผ่อนเสร็จ ชูชกจึงเอ่ยคำขออันรุนแรง ข้าพเจ้าขอกันหาและชาลี เพื่อไปเป็นทาสของภรรยาของข้าพเจ้า พระเวสสันดรนิ่งไปชั่วขณะ มิใช่ลังเล หากกำลังตั้งจิตแน่วแน่ว่า นี่คือจุดทดสอบบารมีขั้นสูงสุด พระองค์ยิ้มบางๆ ตรัสว่า พราหมณ์เอ๋ย ข้าพเจ้ามีเจตนาแน่วแน่ที่จะบำเพ็ญทานบารมีอย่างบริบูรณ์ หากท่านปรารถนาโอรสธิดาของข้าพเจ้าจริง ข้าพเจ้ายินดีถวายให้แก่ท่านทันที สิ่งที่พระเวสสันดรไม่รู้ก็คือ แม้พระองค์ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ แต่ผู้รับกลับไม่ได้รับด้วยศรัทธา ชูชกไม่ได้มาด้วยความเคารพ หากแต่มาด้วยความโลภ ลึกๆเขาเชื่อว่า ตนเอาชนะพระเวสสันดรได้ด้วยเล่ห์ นี่คือความต่างของทานอันบริสุทธิ์กับกิเลสอันมืดมน พระเวสสันดรจึงไปตามกันหาและชาลีมาเพื่อมอบให้แก่ชูชก เด็กทั้งสองตกตะลึงเมื่อรู้ว่าต้องจากพ่อแม่เพื่อไปอยู่กับชายแปลกหน้า พวกเขาร้องไห้วิ่งมากอดพระบิดา แต่พระเวสสันดรก็อธิบายอย่างอ่อนโยนว่า ลูกทั้งสอง พ่อไม่ได้ทอดทิ้งเจ้า พ่อเพียงต้องการทำบุญใหญ่ เพื่อประโยชน์แห่งสรรพสัตว์ทั้งปวง ชูชกไม่ได้แสดงความเห็นใจ เขากลับรีบลากเด็กทั้งสองออกไป และใช้ไม้ไล่ต้น ท่ามกลางเสียงร่ำไห้ของเด็กน้อย ณ ที่ไกลออกไป พระนางมัตรีกลับมาหาผลไม้ ไม่พบลูกทั้งสอง ก็ร่ำไห้อย่างเจ็บปวด เมื่อพระเวสสันดรตรัสเล่าความจริง พระนางมิได้โกรธเคือง หากกลับน้อมรับด้วยจิตอันมั่นคง และกราบแทบพระบาทพระสวามีด้วยความเคารพ เธอตรัสว่า แม้ลูกจะเป็นดวงใจของหม่อมฉัน แต่หากการให้ของพระองค์จะนำมาซึ่งแสงธรรม ก็ขอให้ความเสียใจนี้กลายเป็นบารมีเถิด กัณฑ์ชูชก คือบทเรียนว่าการเข้าหาธรรมด้วยจิตที่ยังเปื้อนกิเลส ย่อมนำไปสู่ความหลงผิด ชูชกอาจเดินทางสู่แหล่งบุญ แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความโลภ เขาจึงไม่ได้บุญ แต่ได้เพียงกรรม ในทางตรงกันข้าม พระเวสสันดร แม้จะถูกเอาเปรียบ ก็ยังให้ด้วยใจสงบ และนั่นคือจุดที่ทานของพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าทานใดที่เคยมีมา เราทุกคนล้วนเคยอยู่ในรองเท้าของชูชก เมื่อเราเรียกร้องสิ่งต่างๆ โดยลืมถามว่าเราตั้งใจดีพอหรือยัง จงอย่ามองบุญว่าเป็นของแจกฟรี หากแต่เป็นแสงที่ต้องเข้าหาด้วยความเคารพในความจริง
พระเจ้า สี พี อีกทั้งพระกิษณะแก้วกันหา กุมารีสี วรวิ นิภพ ตชงนา นาง กสิทธิ์อีกพระองค์ ทรงสร้างกรม